มาต่อกันที่เครื่องรีดแป้งคุณภาพจาก KitchenCraft แบรนด์เครื่องครัวที่ได้มาตรฐาน โดยครั้งนี้ทางแบรนด์ได้ผลิตเครื่องรีดแป้ง ซึ่งมาพร้อมหัวตัดเส้นสามแบบด้วยกันได้แก่หัวตัดสำหรับเส้นเฟตทักซีน หัวตัดสำหรับเส้นตากลิโอลินีและหัวตัดเส้นลาซาญ่าตัวเครื่องยังสามารถปรับระดับความหนาบางของเครื่องได้ถึงเก้าระดับและมีแคลมช่วยยึดเครื่องกับโต๊ะช่วยป้องกันการเคลื่อนที่ขณะใช้งาน เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการทำเมนูพาสต้าเส้นสดรับประทานกันในครอบครัว หรือทำเสิร์ฟในร้านอาหารเล็กๆค่ะ นอกจากเครื่องรีดแป้งแบบมือหมุนแล้ว ยังมีเครื่องรีดแป้งขนาดกระทัดรัดที่ใช้ระบบอัตโนมัติออกมาให้ได้ลองใช้งานอีกด้วย ซึ่งเหมาะทั้งสำหรับใช้งานในบ้านและในร้านอาหาร โดยเครื่องรีดแป้งรุ่นนี้แม้จะปรับความหนาบางไม่ได้แต่ก็มีฟังก์ชันแม่พิมพ์รูปแบบต่างๆออกมารองรับเพื่อให้คุณสามารถรีดแป้งสำหรับเส้นพาสต้า บะหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวรูปแบบต่างๆได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ในส่วนของขั้นตอนการใช้งานก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่ใส่ส่วนผสมกดเปิดเครื่องและเติมน้ำลงไปรอเพียงสามนาทีก็สามารถรอรับเส้นสดพร้อมปรุงอาหารต่อได้เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจจะซื้อเครื่องรีดแป้งพาสต้าสำหรับร้านอาหารหรือโรงงานขนาดใหญ่ ไม่ควรมองข้ามสินค้าของ SOHEF รุ่นนี้เลยค่ะ ด้วยตัวเครื่องที่ผลิตจากสเตนเลส ใช้งานง่ายด้วยสวิตช์ควบคุมมาพร้อมใบมีดคมที่หมุนตามเข็มนาฬิกา สามารถสับเปลี่ยนใบมีดได้เร็วทำงานได้ไม่ติดกันเครื่องตัวนี้สามารถปรับความหนาของเส้นได้ตั้งแต่ขนาด หนึ่งถึงสิบ มิลลิเมตร จุดเด่นของเครื่องตัวนี้ก็คือกำลังการผลิตที่ค่อนข้างสูงโดยสามารถผลิตอาหารปริมาณมากต่อครั้ง เหมาะกับร้านหรือโรงงานที่ต้องการกำลังการผลิตสูงค่ะ ผู้ประกอบการคนไหนที่กำลังมองหาตัวช่วยทุ่นแรงสำหรับโรงงานหรือร้านอาหารขนาดใหญ่ เราขอแนะนำเครื่องรีดแป้งไฟฟ้า รุ่น วาย เอช จี ยี่สิบห้า จาก Kitchen Mall รุ่นนี้เลยค่ะ เนื่องจากมีกำลังการผลิตค่อนข้างสูง โดยสามารถรีดแป้งได้มากที่สุดถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อชั่วโมง และใช้กำลังนวด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวเครื่องบรรจุอาหารเป็นสเตนเลสที่แข็งแรง ใช้งานได้ยาวนาน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการรับประกันสินค้า หนึ่ง ปี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เฉพาะในกรณีสินค้าชำรุดหรือพบข้อบกพร่องที่เกิดจากความผิดพลาดของทางโรงงานเท่านั้นนะคะ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการรับประทานพาสต้าเป็นชีวิตจิตใจ และอยากลองทำเมนูพาสต้าเส้นสดเองที่บ้าน เราขอแนะนำเครื่องรีดแป้งรุ่นนี้จาก GEFU ที่ออกแบบมาเพื่อการทำพาสต้าโดยเฉพาะ โดยสามารถเลือกทำเส้นได้ สาม ชนิด คือ ตากลีโอนี ตายาเทล และลาซายในส่วนของฐานวางก็มีการติดตั้งเสริมกันลื่นและมีตัวสกรูเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการใช้งาน ซึ่งสามารถใช้งานได้กับโต๊ะที่มีความหนาสูงสุด เจ็ดสิบ มิลลิเมตร และที่สำคัญคือตัวที่รีดแป้งผลิตจากอลูมิเนียมที่ผ่านการเคลือบสารกันติด จึงช่วยให้ทำเส้นได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด